สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครัวสไตล์แป้งนะคะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว แป้งก็เลยเก็บของในตู้เย็นค่ะ มาทำเมนูวันนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะรับชมเมนูวันนี้ แป้งฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยนะคะ และเมนูวันนี้ที่แป้งจะทำนั่นก็คือ ผัดกะเพรา ปลากระป๋องค่ะ แต่ว่าแป้งจะไม่ได้ใส่ปลากระป๋องอย่างเดียวนะ แป้งมีหมูกรอบเหลืออยู่ แป้งก็จะใส่หมูกรอบเพิ่มด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างกับเมนูผัดกะเพราปลากระป๋องหมูกรอบค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ อันดับแรกนั่นก็คือปลากระป๋องค่ะ วันนี้แป้งจะทำสองที่นะคะ แป้งก็จะใช้ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องค่ะ นี่คือเป็นสิ่งที่เรามีติดบ้านอยู่แล้วเนาะ แทบจะทุกบ้านเลย แล้วก็นี่ค่ะ น้ำมันหอย น้ำปลาค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ใบกะเพราค่ะ แป้งเลือกใบกะเพราที่มีดอกอ่อนๆอย่างนี้นะคะ นิดหน่อยนี่ ดอกอ่อนๆอย่างนี้นะคะ จะทำให้เราผัดกะเพราออกมาแล้วหอมมากๆค่ะ นี่ จะเป็นกะเพราบ้านนะคะ พริกตำกับกระเทียมค่ะ แล้วก็หมูกรอบค่ะ หมูกรอบของแป้งนี่เหลืออยู่นะ เป็นเหลืออยู่ในตู้เย็น แป้งก็เลยจะมาผัดรวมกันนะคะ เพื่อนๆไม่มีหมูกรอบ จะไม่ใส่ก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ธรรมดาได้หมดนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ อันดับสุดท้ายเลย เครื่องปรุงที่เราต้องเตรียมนะคะ มีน้อยมากๆค่ะกับเมนูนี้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการผัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ อันดับแรกแป้งก็จะเติมน้ำมันพืชค่ะ ลงไปในกระทะครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อ่า แป้งจะแกะปลากระป๋องรอเลยค่ะ นี่ ใช้กระป๋องเดียวก็พอ ต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นพริกตำกับกระเทียมนะคะ หยาบๆ ตำรวมกันได้หนึ่งช้อนโต๊ะพอดีค่ะ เผ็ดนิดนึงนะคะวันนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดมากก็ลดปริมาณพริกได้นะคะ แป้งจะผัดจนพริกหอมเลยค่ะ เตรียมตัวจามกันเลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ พริกของแป้งก็หอมแล้วค่ะ แป้งก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยค่ะ นั่นก็คือหมูกรอบ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้หมูสับหรือว่าไก่ก็สามารถใส่ขั้นตอนนี้ได้เหมือนกันนะคะ เมื่อเราผัดหมูกรอบจนร้อนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปแป้งก็จะเทปลากระป๋องลงไปค่ะ นี่ ใส่น้ำลงไปด้วยเลยนะคะ ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคลุกเบาๆนะคะ เนื้อปลากระป๋องจะได้ไม่เละค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งก็จะเติมน้ำเปล่านะคะ ลงไปในกระป๋องปลากระป๋องนิดหน่อย เสียดายน้ำซอสที่เหลือในกระป๋องเนาะ นี่ก็จะเทลงไปเลยค่ะ ให้ผัดกะเพราของเราพอมีน้ำขลุกขลิก แต่ถ้าเพื่อนๆชอบแห้งๆเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อใส่น้ำลงไปแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มปรุงรสกันค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ น้ำมันหอยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แป้งก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้ผัดกะเพราปลากระป๋องหมูกรอบของแป้งหอมน่ากินมากๆแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะให้เราชิมรสให้ถูกใจเลยค่ะ หอมมากๆค่ะ เมื่อเราปรุงรสจนถูกใจแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ อย่าลืมดอกกะเพราอย่างนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับการผัดกะเพราให้หอมค่ะ ในแบบของครัวสไตล์แป้งเลยนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเปิดไฟแรงๆนะคะ แล้วก็คลุกๆแค่กะเพราพอยุบตัวเราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ หอมมากตอนนี้ปลากระป๋องหมูกรอบของแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว น่ากินมากๆค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ผัดกะเพราปลากระป๋องหมูกรอบของแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมแล้วก็หน้าตาน่าทานมากๆค่ะ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำง่ายมากๆค่ะ แล้วก็หน้าตาน่าทานมากๆ เป็นเมนูที่มีอยู่ทุกบ้านนะคะ ปลากระป๋องนี่ นี่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แป้งฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย